จบไหมจบไหม
จอบว่ามีคนจอบ
เร็ว
เออโหสวยจังเลยไหนใครเอารถไปจอด ขวางหน้าบ้านน่ะรถใครรถประจำตำแหน่งใคร หืม เอ้ย เอ้ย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  เอา มานี่มานี่พ่อก่อนเด้ ก่อนหน่อย
นี่ก็คือ
เอามา น้องพลอยพ่อหอมหน่อย
หอมหน่อย
หอมหน่อย
ให้พ่อจุ๊บหน่อยลูก
น้องเนทพ่อหอมก่อน เอาหอมน้องพลอยหอมน้องพลอย
เอ้ย เอียงแก้วไม่หอม
หอมน้องเพชรหอมน้องเพชร หอมน้องพลอยน้องมา น่ารักทั้งสองเลยอุ้ย โอ้ย
ขึ้นนะ ขึ้นนะ
นี่นะนี่นะมือแรงไปกับพ่อวะ ไปไหม ไปไหม ไม่เดี๋ยวพ่อถามก่อนตอนเย็นไปไหม ไปไหม
ไป
ไปขึ้นเวทีไหม
มีอะไรจะไปล้ำบอ
ขึ้นเวทีไหม เพื่อน
หนูจะไปขึ้นเวทีไหม เออเอาถือกระเป๋าให้แม่ก่อนถือกระเป๋าไปให้แม่ก่อน กระเป๋า ปอ
ครับผม ครับ
ปอ เออของพ่อ
รถพ่อ รถพ่อ รถพ่อ
เออรถปอ
บึนบึน นะ
<laughs> รองเท้า
เอา
เออเท้า
รองเท้าเอารองเท้าพ่อไปเก็บหน่อย เอารองเท้าพ่อไปเก็บเอาไปเก็บนะครับ ไหนไหนเอาไปเก็บตรงไหน
เก็บตรงไหน
เออเนาะ
เก็บไว้ตรง
โอ้นี่เด็นี่เด็เก่งยังเลย
นี้ป่ะนะ เอาอีกชั้นหนึ่งเลยลูกเอาอีกชั้นหนึ่งชั้นนั้นมันเต็มแล้ว เอาขึ้นข้างบนเดี๋ยวเอาขึ้นข้างบน
นี่นี่นี่ นี่นี่ข้างบนนี่ลูก เอา
เอาไปวางไว้หน้าบ้านก็ได้วางไว้ตรงนั้นก็ได้
เอาไปวางไว้ตรงนั้น
วางไว้หน้าประตูก็ได้โอเค
โอ้ยเก็บรองเท้าไว้
โอ้ปรบมือ ฮะ หมดแล้ว หมดแล้ว
ไปปะ ไปฟ้อน ฟ้อนเอาเต้นเต้นยังไง เต้นยังไง นี่
น้องสิพาอายเลาะ
ป้อนยังไง ป้อนยังไงลูก
ลอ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 
มันสีหนาวเลยดิป้อนยังไง ตะกี้หลัง
พี่พลอยมาพี่พลอยยื่นมือมาเอาล้างล้างถูถู ถู อ่ะเอาน้องเพชรถูด้วยน้องเพชรถูด้วยถูน้องเพชรถู เอาถูน้องเพชรถู ถูมือ โอเคไปแล้วเสร็จแล้วไป เก่งจังเลยค่ะไปไปเลยพอแล้วพอแล้วไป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  จ้านั่นแหละเอาไว้นี่แหละไป ไปเลย โอเค Let's go โอ้ no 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 อุ้ย ไป let's go มา ทางนี้มาทางนี้ มาไปเช็ดเช็ด อุ้ย อุ้ย เช็ดทางนี้ไหม อ๋อเช็ดขาตรงนั้นโอ้เช็ดขา เช็ดขาตรงนั้น เช็ดเช็ดเช็ดขา เอาเช็ดขาด้วยลูกเช็ดเช็ด เช็ดขา เข้าบ้านทางนี้ลูกเข้าบ้านทางนี้ เข้าบ้านทางนี้นะ ไปไปไปเข้าไปเลยนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่พลอยเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาโอเคไปเข้าบ้านเลยค่ะ เข้าบ้านเลยนะ บ้านเลยนะ โอเค เข้าบ้านแล้ว ไหนกัน ภารกิจข้างนอกเสร็จเรียบร้อย มา อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย โอ้ยอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะมันเปื้อนนะลูกสกปรกแอะแอะแอะ แอะแอะวางไว้หรือวางไว้วางไว้ลูกวางไว้โอเค วางนะห้องน้ำอันนี้ไปวางบันไดลูกวางบันได วางบันไดนะ โอเคเอาลงอีกเอาลงอีกข้างล่างอีก น้องเพชรลุกขึ้นน้องเพชรลุกขึ้นก่อน น้องเพชรลุกขึ้นก่อน น้องเพชรถอยมาเอาถอยออกมาอีกเอาถอยออกมา เอาผ้าเช็ดตีนถอยออกมา ดึงถอยออกมาก่อน โอเค เก่งค่ะปรบมือให้หน่อย ปรบมือให้หน่อย โอ้ยเก่งจังเลยนี่ หลานใครนี่เนาะ หลานใครนะเอากินน้ำก่อนลูกอ่ะคนละอันนะ อ่ะเอาน้ำค่ะ น้ำค่ะ นะโอ้เต้น น้ำไหมลูก ทำยังไงเอาลูกทำยังไงโอ้ no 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 ทำยังไงโอเค เอาไหม มันพรุ่งนี้บ่มัก เปรี้ยวเอาน้ำไหม ยายแกะให้ อ่ะน้องเพชรตรงนี้อ่ะ
บอย
ถอยถอยไว้เขาแบ่งกัน จ้า ก่อนก่อน เขาแบ่งกันนะอ่ะทำ จ้า กินน้ำค่ะอุ้ยอุกอัก อร่อยไหมลูก
เยอะเลย
อร่อยเล่นเสร็จแล้วกินน้ำเล่นเสร็จแล้วกินน้ำ no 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 น้องไม่กินน้องไม่กินลูกน้องไม่กิน น้องไม่กินน้องไม่กินน้องไม่กินอย่าทำ น้องไม่กิน มาเก็บไว้ เก็บไว้ no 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 น้องไม่กินน้องไม่กินน้องไม่กิน นี่แหละมันก็มีเวลาบางว่าบางวันที่ยายแตนสอนภาษาไทยมั่งพูดภาษาไทยเว้าภาษาอีสานแน่ปนกันไปสิล่ะ เขาจะฟังออกได้ทั้งสองทั้งถ้าเด็กเด็กน้อยเขาจะฝึกสมองของเขาเอง no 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 ไม่เอาลูกไม่เอาอันนี้คือเล่นแล้ว วันนี้ยายอารมณ์แบบคนละอย่างคือกันกับเด็กน้อยน่ะมื้อนี้ยายอยากเว้าไทยยายก็เว้า ยายอยากสอนลาวยายก็สอน นี่